ก็ยังจิตให้ผ่องใส ทำใจให้เบิกบาน ไม่รู้จะทุกข์ กันเพื่ออะไรก็ในเมื่อชีวิตเรา อยู่ในโลกนี้ก็ได้แค่ หย่อนร้อยปีลงมา เจ็ดสิบปีขึ้นไปก็เริ่มสภาพร่างกายก็เป็นทุกข์มากขึ้นอยู่แล้ว ถึงจะมีทรัพย์สินเงินทองแค่ไหนก็ยังเป็นทุกข์อยู่ดี อย่าไปเข้าใจผิดนะ อย่าไปเข้าใจว่าฉันพยายามกอบโกยให้ได้เยอะมากที่สุด ฉันจะสุขสบายตอนที่ฉันมีอายุมากๆไม่จริง ไม่ใช่ เราอยู่กับความเสื่อมของสังขาร วยธรรมาสังขาราสังขารมีความเสื่อม และจะมีความสุขที่เราคิด ไม่ใช่อันนี้เราคิดตอนวัย ที่เรายังแข็งแรงอยู่ แต่พอถึงวัยคนสูงอายุ ลุกขึ้นเดินได้ก็บอกเก่งจังเลย เดินได้ก็บอกเก่งจริงๆตามองเห็น หูฟัง แค่ฟัง ได้ยินเขาก็บอกโอ้ ดีจังเลย นั่นแสดงว่า เขาประเมินเราว่าจริงๆมันไม่น่าที่จะ ทำได้หรือไม่น่าที่จะ เห็นหรือได้ยินชัดขนาดนี้ นี่ก็บอกแล้ว งั้นผู้มีปัญญาก็อย่าไปคาดหวังชีวิตว่าบั้นปลาย เราจะมีความสุข ตามที่เราคิดไม่จริง เห็นปู่ย่าตายายของเราเป็นไงบ้าง ต้องการจะไปไหนก็ไม่ใช่จะไป ได้ตามพึงประสงค์ ไม่ใช่ ไม่ใช่จะกินอะไรก็กินได้ตามที่ต้องการ ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่ก็เห็นชัดแล้ว อนิจจาวัตสังขารา อุปาทวยธัมมิโน อุปชิตวานิรุชฌันติ เตสังอุปสโมสุโข ก็ให้เห็นสังขารนี้ไม่เที่ยงหนอ เกิดขึ้นแล้ว ดับไปมีแล้วหายไป การเข้าไปสงบระงับสังขารได้ ย่อมอยู่เป็นสุข ความหมายอยู่ตรงนี้เตสังโวปะสโมสุโค การเข้าไประงับ สงบสังขารนี้ได้ย่อมอยู่เป็นสุข สังขารตัวนี้มีสองอย่างสังขารที่เป็นรูปกาย กับสังขารที่มีจิต จิตครอง ที่เขาเรียกการปรุงแต่งจิตเจตสิกเนี่ย ถ้าเข้าไปสงบระงับภายในจิตได้ก็อยู่เป็นสุข แต่ก็ไม่ง่าย ไม่ง่าย เนี่ยที่บอกว่าอเปวนามีมัสสะเกวลัสสะทุกขขันตัสสะอันตกิริยาปัญญาเยธาติ ซึ่งแปลว่า ทำไฉน การทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ จะพึงปรากฏชัดแก่เราได้ เออทำยังไง ให้เราเป็นผู้ได้เห็นได้รู้ ในธรรม ทำให้ถึงที่สุด ทำยังไงให้ทุกข์นี้ดับลงความหมาย บุคคลส่วนใหญ่ก็ไม่รู้หรอก ถ้าไม่ได้ สดับรับฟังธรรม ยกเว้นผู้ที่เขามีต้นทุน ที่เขาสั่งสมบารมีธรรมมาแล้วนะบารมีธรรมนะ เขาจะเกิดญาณนิพพิทาพอถึงจุดหนึ่งเกิดความเบื่อหน่าย แล้วก็จะคลายกำหนัด จากราคะเป็นวิราคะ จากความมั่นหมายก็ใจก็ เหมือนจะถอนจากสิ่งนั้นแล้ว และสามารถกำหนดรู้ว่า นี่เป็นทุกข์นะ และนี่ไม่ใช่ความพ้นทุกข์ แต่จะหาวิธีออก ได้เร็ว หรือช้าแค่ไหนก็อยู่ที่อินทรีย์บารมี จุดนี้สำคัญ โลลัปปหีโนอริโยสุเมตโส พระอริยเจ้า ท่านมีปัญญาดีและท่านก็ไม่โลเล โลลปหิโนอริโยสุเมตโส เป็นผู้ละกิเลสเครื่องโลเล เห็นไหม อะไรเป็นเครื่องโลเลล่ะ ท่านละ ถ้าเป็นพระอริยะนะท่านจะละ โลลัปปหิโนอริโยสุเมธโสเป็นผู้ละกิเลสเครื่องโลเล เป็นพระอริยะ ผู้มีปัญญาดีแล้ว หรือผู้มีปัญญาแล้ว อะไรคือปัญญา ถ้าสติชอบ ทุกอย่างจะชอบตามสมาธิก็ชอบ ปัญญาก็ชอบถ้าสติเขาเรียกมิจฉาสติเกิดเมื่อไหร่ ทำสมาธิก็เป็นมิจฉาสมาธิ ให้รู้นะ ทำสมาธิก็เป็นมิจฉาสมาธิ ความคิดก็เป็นมิจฉาทิฏฐิ ในความเห็น ไม่ได้เลยนะ ฉันต้องมีสติที่ระลึกชอบ นี่แหละ อย่างคำว่า จัตตาโรเมภิกขเวสติปัฏฐานาภาวิตาพหุลีกตาเอกันตนิพพิทายะนิโรธายะ วิราคายะอุปสมายะสัมโพธายะนิพพิทายะสังวัตติ ความหมายคือว่าผู้ที่ได้เจริญ เขาเรียกผู้เห็นภัยทั้งหลาย ผู้เห็นภัยนะ ผู้เห็นภัย ย่อมเจริญสติปัฏฐานทั้งสี่อย่างเต็มที่ เมื่อเจริญเต็มที่แล้วได้อะไรบ้าง ได้ทั้งความสงบ ได้ทั้งความดับอุปสมะนิโรธายะได้ทั้งความรู้ยิ่งสัมโพธายะ จนถึงนิพพิทายะ ถึงคำว่าพระนิพพานสังวัตติ นี่ไง แต่ว่าการอบรมสติปัฏฐานทั้งสี่เนี่ย สติ จะอยู่กับปัจจุบันธรรม ไม่ว่าจะเป็นกายาคตาสติ หรืออานาปานสติ ธรรมที่ไม่เกิดจะเกิดตามมาไม่ว่าโพชฌงค์ ก็จะเกิด โพชฌงค์เจ็ด เราจะเกิดรู้กาย ทำไมต้องรู้กาย ก็เรายึดกายอยู่ขนาดนี้ยังบอกว่ารู้อีกก็คงไม่ใช่อ่ะ เราติดกาย โอ้วันวันหนึ่งหมดไปกับกายนี่เยอะมากทั้งประดับ เครื่องประดับ ทั้งเครื่องประเทืองผิวอีก นี่คือเราอยู่ในโลก ที่เป็นแบบนี้แต่มาไม่ได้ว่าผิดหรือถูก แต่ว่า สิ่งนั้นถ้าเราไป ติดแล้วก็หลง มันคือยางเหนียว เราติดกาย พอยังยังติดใจอีกโอ้โห ติดทั้งกายติดทั้งใจจะไปไหน เสร็จ เห็นไหมโยมดูสัตว์ ถูกเหยื่อล่อก็ติดกับ เข้าไปถูกอยู่ในกรงขังบ้าง หรือถูกบ่วง ที่ร้อยรัดและดิ้น หรือถูกอาวุธ ที่เขาวางไว้เสียบแทง หรืออาจจะถูกอาบด้วยยาพิษก็ได้ เคลือบไว้ หรือยาชาก็แล้วแต่ ก็ต้องกำหนดกายให้เห็นทั้งอาการสามสิบสองให้เห็นเป็นอสุภะ จนเป็นถึงอสุภะสัญญา คือระลึก ถึงกายปั๊บก็อสุภะสัญญาก็เกิดไม่ได้เห็นเป็นสุภะ ถ้าเห็นเป็นอสุภะกรรมฐานเนี่ยก็จะทำและเจริญขึ้นได้ เห็นเป็นอสุภะนะ เห็นโดยความไม่งาม พอวิปัสสนาเกิดก็เห็นโดยความไม่เที่ยง ไม่งามกับไม่เที่ยงต่างกันนะ เห็นโดยความ ไม่งามกับเห็นโดยความไม่จีรังแล้ว เรารู้แล้ว ที่บอกอาจีรังวัตยังกายโย นะ ร่างกายนี้ นะ อีกไม่นานนะ อะจิรังวัตยังกายโย ร่างกายไม่ได้ตั้งไม่ได้คงไม่ได้อยู่นานหรอก เรารู้แล้ว ต่อไปจะเป็นอะไร อธิเทสติ อจิรังวัตยังกายโยปัทวิงโอ้โหจะเป็นดินใช่แล้วจะเป็นดิน เป็นไหมเป็นเผาก็เป็นดิน ย่อยสลายมาก็เรียกว่าอัฐิ จริงๆก็ธาตุดินนั่นแหละ ไม่เผาย่อยสลายก็เป็นฝุ่นเป็นแป้ง เป็นธุลีก็เป็นดินอีกนั่นแหละ ดินที่ผ่านจากการเผาไฟหรือปล่อยให้ถูกย่อยสลาย ไปด้วยกาลเวลา เห็นไหมใบไม้ตกลงมาสู่ โคนต้น จากใบไม้อีกไม่นานก็กลายมาเป็น ธุลีดิน ไปเป็นแร่ธาตุไปเป็นปุ๋ยก็แล้วแต่ แต่ก็ถูกย่อยสลาย เห็นไหม ก็มีนะต่างจังหวัดเคยเห็นบางทีสุนัข ตายนะ หมาแมวตายที่เขาขุดไปไว้ใต้ต้นไม้ ก็สงสัยทำไมต้องไปขุดไว้ต้นไม้ อ๋อไม่ให้เสียเปล่าก็ให้เป็นปุ๋ยไป มันย่อยสลาย เนี่ยถ้าสติเจริญดีกำหนด เห็นกาย รู้แล้วเห็นโดยความ ไม่งาม เห็นกายในกาย เห็นในความไม่งามเห็นโดยความไม่เที่ยง สองอย่าง กามวิตกก็จะสงบลง กามราคะก็จะ สลายไปในขณะ จิตนั้น แต่อานิสงส์มีเยอะคนที่เขาเจริญใน การเจริญสมถะและวิปัสสนา มันเป็นการงานของจิตเนี่ยเรียกว่า กรรมฐานนะเป็นการงานของจิตเรา ที่ไม่ให้หลงไปกับ สิ่งสมมุติที่มีอยู่ และที่มีอยู่ก็โดยสมมุติ ก็อาตมากำหนดหมดแล้ว คนเกิดคนเกิดก่อนอาตมา ไม่เกินสี่ห้าสิบปีก็ไปเป็นแถบแล้ววันนี้อาตมาก็หกสิบแล้ว ที่เหลืออยู่ก็นอนเป็นผักอยู่ที่บ้านนั่นแหละ อย่าบอกว่าร้อยปีแล้วมาขับรถ วิ่งขึ้นรถเมล์ ไปว่ายน้ำไปเล่นสกี ไปปีนเขาอ่ะไม่มีอ่ะ อย่าว่าแต่ประเทศเราให้ทั้งโลกด้วยเอา ไม่มี มีใครไหมอายุร้อยปีเดี๋ยวลงไปเล่นทะเลซะหน่อย <laughs> เตรียมเปได้เลยนะ เตรียมเปได้เลยหรือเตรียมโลงได้เลยนะ ตาย แค่น้ำซัดนี่ก็ทรงตัวไม่ได้แล้ว เรี่ยวแรงที่จะแหวกจะว่าย ไม่ใช่หรอก แค่จะกลืนน้ำลายนี่ก็เหนียวคอแล้วจะกลืนหมูสักชิ้นนี้ไม่รู้จะสำลักติดคอหรือเปล่า นี่ไม่ได้พูดเล่นนะ เอาถ้าไม่เชื่อลองแก่ดู อยู่ให้นานเถอะจะได้เห็นว่า โอ้ท่านเจ้าคุณนี้ พูดเหมือนตาเห็น เป๊ะเลย ทำอะไรนิดอะไรหน่อยโอ้จะเหนื่อยซะแล้วจะลุกก็บอกเหนื่อยอ้าว ไม่ต้องไปทำการทำงานแล้ว ก็มันหมดวัยหมดไฟ หมดเวลา จนถึงว่าหมดยุค นี่พูดถึงภาพรวม ภาพรวมก็เป็นแบบนี้พอกำหนดกายเห็นเลย เป็นกายาคตาสติ หรือพิจารณาพิจารณากายในอาการสามสิบสอง พิจารณาเป็นเรื่องอสุภะ เห็นกายรู้กายภายในกาย เห็นโดย โดยการพิจารณาใน อาการสามสิบสอง เห็นโดยความไม่เที่ยง เห็นโดยความ เสื่อมสลายไปวยธรรมาสังขารา สังขารมีความเสื่อมไป เห็นละ และอาตมาจะมานอนกอดศพอยู่อาตมาไม่ถ้าใครพิจารณาถึงจุดตรงนั้น ไม่มีใครหรอก ที่ที่ที่จะมานั่งกอดดมดอมหอมคลั่งไคล้ หรืออยากจะเสพกับศพไม่มี อย่างคนมีสตินะ ไม่ใช่คนบ้าคนเมาคนเสียสติ คนลุ่มหลงอยู่อันนั้นอาจจะ อาจจะหนึ่งในล้าน เคยได้ยินนะว่าเคยไปเสพสมกับศพก็มีเคยได้ยิน หนักๆเข้าข้ามสายพันธุ์ไปเสพกับสัตว์ โอ้โหไอ้นี่ มนุษย์ยังไม่พอ ไปเสพกับสุนัขอย่างเงี้ยไปเสพกับ ช้างม้าวัวควายก็สุดแล้วแต่ มันเพี้ยนไปแล้วอ่ะ ยังว่ามีไหม มี นี่มันข้ามสายพันธุ์แล้วนะ จากมนุษย์ไปสมสู่กับสัตว์เดรัจฉานโอ้โหได้ลูกมาเป็นสัตว์นรกเลย เวรจริงๆเวรจริงๆ คนเหล่านี้ไม่ต้องถามว่าคติไปไหนเลย มนุษย์ก็ไม่ได้เป็นอีกแล้ว ไม่ จิตมันไม่เป็นแล้วไง พอสติไปในกายรู้กายเห็นกายเห็นโดยความ เป็นอสุภะ เห็นโดยความ ไม่ยินดีในกาย ก็เกิดคำว่าสงบกาย สงบกาย และก็สงบใจ ต่อไปก็มากำหนดรู้กายเห็นเป็นวิปัสสนาเห็นเป็นอนิจจัง เข้าใจแล้วเห็นกายโดยความไม่เที่ยง รู้แล้ว จิตก็ตื่นรู้ จิตกำหนดได้ สติก็ระลึกได้ ก็เกิดอุปสมะ ความสงบ หนักๆถึงนิโรธายะความดับ เกิดสัมโพธายะความรู้ยิ่ง ถ้าสุดๆก็นิพพิทายะเลยถึงนิพพานเลย ออกจากวัฏฏะสงสารนิพพิทายะสังวัตติ ข้ามพ้นหมดเลย ฉะนั้นกาย รู้แล้ว จิตรู้แล้ว ทำไมถึงรู้จิต มันเป็นเรื่องของอารมณ์เป็นเรื่องของการปรุงแต่งเป็นเรื่องของอุปทาน เป็นเรื่องของธาตุขันธ์แต่เราไปมั่นหมาย ถ้ามาบอกว่าสุข ไม่เที่ยง ทุกข์ก็ไม่เที่ยง อาตมาจึงใช้ เมื่อคืนก่อนนอนก็ระลึกถึง บอกชีวิตเราใช้วันนี้ เราจะไม่ส่งชีวิตวันนี้ ไปมีอุปทานต่อในวันพรุ่งนี้ที่เป็นทุกข์ วันนี้ต้องจบทุกเรื่อง หน้าที่เรื่องงานอาจจะคิดบ้าง แต่ก็ต้องรีบวาง ก็ต้องวาง เป็นผู้นำ ก็ต้องมีหน้าที่การงาน แล้วก็บอกสั่งไป หรือลงมือ ดู ก็กำหนด ก็เลยบอกว่า ความสุขความทุกข์ของวันนี้ ก่อนนอนให้สิ้นสุดลง กำหนด ลมหายใจ หรือกำหนดองค์ภาวนา และอยู่กับจิตที่ไม่ต้องยึดติด อยู่กับใจที่ไม่ยึดมั่น อยู่กับชีวิตที่ไม่ต้องไปพัวพันกับอะไร อิสระ เราไม่รู้ว่าคืนนี้นอนหลับ พรุ่งนี้จะได้ตื่นขึ้นมา บอกใครหรือเปล่า ความคิดนี้อาจจะไม่ได้ใช้อีกเลย จิตที่รับรู้นี้อาจจะสิ้นสุดของโลกมนุษย์ งั้นให้มันจบซะ คนที่จะนอนหลับก็เหมือนคนที่พร้อมที่จะตาย และคนที่จะตายวางจิตแบบไหน ฝึกอย่างนี้ให้ได้ทุกวัน และนี่เรียกว่าความเพียรชอบ ที่ถูกหลัก อกุศลที่ไม่เกิดก็จะไม่เกิด ที่เกิดแล้วก็จะสงบลง แต่ไม่เกิดขึ้น กุศลใดเกิดแล้วก็เจริญยิ่งขึ้น ที่ยังไม่เกิดก็เกิดขึ้น นี่ไง ที่บอกสิ่งหนึ่งเกิดสิ่งหนึ่งดับ เมื่อกุศลเกิดอกุศลก็ดับ เมื่ออกุศลเกิดกุศลก็ดับ นั้นเราจะไปฝ่ายไหน นี่ชัดเจนอาตมาอาตมาไม่สับสน เรื่องกายก็นอนดูกาย เรื่องจิตกำหนด รู้จิต จิตที่รู้คือรู้อยู่กับธรรม กายที่รู้ก็รู้อยู่ที่ใน สภาพแห่งความไม่เที่ยง แล้วก็มีตัวเชื่อมโยงคือตัวคำว่าเวทนา กายา เวทนา ในสติปัฏฐานสี่จิตตา ต้องเป็นจิตตานุปัสสนา แล้วก็สุดท้ายคือธรรมานุปัสสนา เราใช้ธรรมเป็นตัว ตัววิ่งรอบมาเลย เหมือนทุกอย่างต้องใช้ ปัญญา ชีวิตเราถ้าไม่ใช้ปัญญา ต่อให้ท่องตำรามาทั้งหมื่นเล่ม มันก็คือความจำที่เรียนรู้เข้ามา แต่ความคิดของตัวเองที่เรียกว่าปัญญา ไม่มี ถ้าไม่มีดับทุกข์ไม่ได้ เพราะชีวิต ของเขาไม่ใช่เรา จริตตรงนั้นมันเหมาะกับตรงนั้นไม่ได้เหมาะกับเรา วิธีการตรงนั้นใช้ตรงนั้นใช่ แต่มาใช้ตรงนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ ทุกอย่างมีจุด แล้วก็มีแบบ ในแต่ละจุด ในแต่ละแบบ ในแต่ละเรื่อง เหมือนบ้านในประเทศในโลกใบนี้ก็มีรูปทรงเยอะแยะ ก็คือบ้าน แต่ใครถนัด ชอบยินดี กับสิ่งไหน จิตเขาก็จะน้อมไปสิ่งนั้นนั่นแหละเขาเรียกว่า เป็นต้นทุนถ้าเรามาถูกทุนนะก็แป๊บเดียว สำเร็จ แต่ถ้ามาเริ่มใหม่แล้วก็ ต้องให้เหมือนกับเขา นั่นเราไม่เป็นตัวของตัวเอง แล้วเราจะละตัวเองได้ยังไงในเมื่อเราไม่ได้เป็นที่พึ่งของตัวเอง แล้วเราจะสำเร็จเป็นไปไม่ได้ ต่อมารู้แล้วว่าปัญญาแท้จริงไม่ใช่อยู่ข้างนอก ต่อให้คนนี้รู้ให้มากพูดเก่ง ท่องพุทธพจน์ให้ได้ก็เอาเถอะ จะอ้างธรรมะอะไรก็แล้วแต่อภิธรรมพุทธวจนะ พูดไปเถอะ แต่ความรู้ที่ดับทุกข์ได้ คือใจของตัวเอง แต่ธรรมะของพระเจ้าคือแสงสว่าง ให้เราได้รู้ทางเดิน ต้องแยกให้ชัดนะ แยกให้ชัด จึงมีว่าปริยัติ ปฏิบัติปฏิเวทจะไม่ย้อนแย้งกัน เพราะในที่สุด มือหนึ่งของกระบี่ เขาไม่มีกระบี่อยู่ในมือแล้ว แต่กระบี่อยู่ที่ใจเขา ธรรมะ พอถึงสูงสุดไม่ใช่ความรู้แต่คือความบริสุทธิ์อยู่ที่ใจความสิ้นสงสัย นั่นคือองค์ความรู้ที่มาทำลาย ความติดขัดคำว่าไม่รู้ และคำว่าสงสัย จึงมีตรรกะขึ้นมากมาย ในองค์ความรู้ในวิชาความรู้ เราเรียนไม่หมดหรอกในโลกใบนี้เหมือนใบไม้ทั้งโลก ดวงดาวบนท้องฟ้าเรานับไม่หมดหรอก ไอ้ที่บอกรู้เนี่ย ถ้าเทียบกับพระพุทธเจ้า ยังไม่ได้ธุลีดินเลย